สลามอะลัยกุมทุกคน อ๋อ สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ผู้ใหญ่ จะมาเรียกประชุมกันเกี่ยวกับการที่เราจะอนุรักษ์ประเพณีของเรา จะให้ประเพณีของเรา ในปัจจุบันประเพณีของเราอ่ะจะเลือนเลือนหายไปแล้วเนี่ยเราจะมา ประชุมกันว่าจะทำยังไงให้ประเพณีของเราอ่าฟื้นฟูคืนกลับมาใหม่เราจะมีการการอนุรักษ์อ่ะการ ประเพณีของเราอย่างเช่นการละเล่นหรือ การแต่งกายของเรา หรือการจัดกีฬาเพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมกันดีไหม อ่าแล้วผู้ใหญ่จะมาถามทุกคนว่าแล้วพวกเรามีนโยบายหรือวิธีการ ที่จะทำให้ประเพณีหรือวัฒนธรรมของเราอ่ะอยู่กับเราไปนานๆมีวิธีมีวิธีไหนบ้างในใครลอง มีใครลองเสนอกันบ้าง
ผู้ใหญ่ครับ ผมอยากนำเสนอครับจะผู้ใหญ่ครับ ผมจะจัดอาซูโรครับ ในชุมชนครับ
จัดอัสรอใช่ไหมครับอ่ามีคนคนอื่นมีไหมครับ
ผมครับ
ครับ
จัดการละเล่นในหมู่บ้านครับ
อ่ามีการละเล่น
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ อัสรอหรือการละเล่นนะ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นประเพณีของชาวมาลายูทั้งสิ้นนะครับเออเป็นความคิดที่ดีมากเลยครับ
ผู้ใหญ่บ้านคะดิฉันขอเสนอค่ะอยากให้แบบผู้ใหญ่บ้านจัดกิจกรรมนี้บ่อยๆเอ่อเราก็จะได้รักษาไว้กิจกรรมนี้แบบประเพณีประเพณีนี้ก็ไม่เลือนหายไปในสังคม
ครับ อืมได้ครับได้ครับ ใช่แล้วครับเอ่อก่อนที่เราจะเริ่มจัดกิจกรรมอะไร ทุกๆอย่างพวกเราอ่ะต้องมีการประชุมวางแผน สิ่งสำคัญอันดับแรกอ่ะในหมู่บ้านของเรานี้ ถ้าจะให้กิจกรรมนี้อ่ามีจริงต้องต้องให้หนึ่งเยาวชนต้องเข้มแข็ง เยาวชนเป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่จะทำให้กิจกรรมนี้อ่าเกิดขึ้นได้ สอง คนที่เขาว่าอ่าคนที่เขาเรียกว่าอ่าโคทัวก็คือ เหล่าแม่แม่พ่อพ่อของเราอ่ะต้องสามัคคีกัน ถึง แล้วก็ ปาโลโตโตก็คือโตโตในแบอย่างเช่นโตในแบ อบต หรือ นายกเองอ่ะก็ต้องมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ อ่าเดี๋ยวเราอ่าเสาร์อาทิตย์หน้าเราจะมีการ จัดโครงการ โครงการเกี่ยวกับการเล่น อ่ามีทั้งกีฬากีฬาประเพณีกีฬาพื้นบ้าน แล้วก็การทำอาซูรอ และการแต่งกายชุดมาลายู ทุกคนเห็นด้วยไหม อ่าเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเอานโยบายที่พวกเราเสนอมานี้ จะไปจะไปคุยกับนายกว่านายกเห็นด้วยไหม ดีไหมทุกคน โอเค
แล้ว
อ่าคิดว่ายังไงเกี่ยวกับการจัดการในชุมชนของเราเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับวิธี วิธีมันดั้งเดิมเกินไปอ่ะมันมันรู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องเกี่ยวกับการจัดการในชุมชนอะประเพณีมันผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านรู้หรือเปล่าว่าที่ผมอ่ะเรียกผู้ใหญ่บ้านเอ่อมาเกี่ยวกับปัญหาประเพณีอ่ะ อยากอยากผมอยากจะรู้ว่า เห็นเห็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ใหญ่บ้านได้เอ่อประชุมเกี่ยวกับทางชุมชนแล้วกับเอ่อคนในชุมชนแล้วอยากรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านมีข้อเสนอหรือว่าเอ่อเสนอแนะหรือว่าชาวบ้านมีข้อเสนอแนะยังไงเกี่ยวกับการจัดการของชุมชนเกี่ยวกับประเพณีเพื่อที่จะไม่ให้ประเพณีของเราอะเลือนหายไป ผู้ใหญ่บ้าน มีวิธีการ
ครับผู้ใหญ่อ่าครับนายกอ่าผมมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับอ่าการ เลื่อนและเอ่อเลื่อนหายของวัฒนธรรมครับ จากที่พวกผมไปประชุมอ่ารวมกับชาวบ้านรวมหา น้องๆปูมุดอทั้งทั้งหลาย ได้สรุปว่าจะมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรม อย่างเช่นการจะจัด กีฬาตอนเดือนมหรอมนี้ เดือนมหรอมนี้เราจะมีการจัดกีฬาสองวัน ในสองวันนั้นจะมีทั้งกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้าน กีฬาพื้นบ้านนี้รวมกีฬาพื้นบ้านจะเป็นกีฬาที่ ที่คนยุคเก่าๆเล่นกัน ตอนสมัยนี้เด็กๆเขาไม่เล่นกัน มันเลือนหายไปหมดแล้ว เราจะเอากีฬาทั้งที่ กีฬาพื้นบ้านที่เก่าๆจะมา มาเล่นใหม่ เพื่ออนุรักษ์และจะมีการจัดกิจกรรม กวนอาซูรอเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่ของ ชาวในพื้นที่หรือคนอิสลามทั่วโลกเขาทำกัน และจะมีการ จัด กีฬา อ่าไม่ใช่สิจะมีการ ใส่ชุด ใส่ชุดแต่งกายมาลายูเพื่อผมบอกว่าเพื่อ และเราจะมีการแต่งกายชุดมาลายูเพื่ออนุรักษ์ เพื่ออนุรักษ์และ คงให้คงอยู่ตลอดไป เพราะ เสื้อมาลายูนี้เป็นอัตลักษณ์ของชาวมาลายู ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับนายก
เออผมได้ฟังข้อเสนอที่คุณพูดมาแล้วนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอที่คุณพูดเพราะว่ารูปแบบการจัดการในชุมชนของคุณอ่ะมันรูปแบบเดิมแบบเดิมแบบเก่ามากเลยและผมกลัวว่าประเพณีเอ่อการศึกษาวัฒนธรรมในประเพณีชุมชนที่ผมอะของผมที่ผมจัดการอยู่อะ ผมกลัวว่ามันจะเลือนหายไปอีกรอบเพราะว่า ได้ฟังที่คุณพูดแล้วมันรู้สึกว่าเดิมเดิมเดิมมากเลยแล้วคุณคุณคุณไม่คิดว่าประเพณีมันจะหายไปเลย ฮะและคุณคิดว่าเอ่อ คุณว่าคุณได้ประชุมกับผู้ใหญ่บ้านไอ้กับเอ่อคนในชุมชนแล้วแล้วคนในชุมชนเขาคิดว่าไงบ้างอะ
ครับมันไม่หายหรอกครับนายกเพราะ ที่ผมมาเสนอนี้ก็คือนโยบายจาก ประชาชน ที่ในชุมชนที่เขาอยู่ในพื้นที่จริงเขาจะรู้ว่าการจัดแบบนี้นะฮะมันจะอนุรักษ์ ให้และส่งเสริมวัฒนธรรมของเราจริงๆครับผู้ใหญ่บ้านเอ้ยครับนายก
มีข้อเสนอว่าอยากให้ผมมีข้อเสนอนะว่าที่ข้อเสนอของคุณอ่ะมันรู้สึกว่ามันมันเดิมๆแล้วก็มันเก่า ฉะนั้นผมมีข้อเสนอว่า อยากให้ทางชุมเอ่ออบตอื่นอะชุมชนอื่นอะเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาวัฒนธรรมของของบ้านเราซึ่งผมอะรู้จักกับเอ่อทางนายกอบตของนาทับดีเพราะว่า เอ่อทางอบตนาทับอะมีการรักษาประเพณีอะที่ดีที่ดีที่ดีขึ้นซึ่งผมอยากให้ทางเอ่อในชุมชนของตัว เอ่อนาทับอะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาครั้งนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันมันล้าสมัยมากของคุณอะ แล้วก็ที่สำคัญ คือผม ข้อเสนอของผมอะผมอยากให้ทางชุมชนนาทับอะคนในชุมชนของนาทับอะ เข้ามาพัฒนาเกี่ยวกับเอ่อประเพณี ก็ผมอยากให้เอ่อคนในชุมชนทางนาทับอะเข้ามาเล่นร่วมเล่นกีฬาด้วยเพื่อจะสานสัมพันธ์กันระหว่างเอ่อทาง อบต ทางของนาทับกับชุมชนของเราอ่ะอยากให้สืบสานวัฒนธรรมของเราอ่ะเผยแพร่กระจายไปให้เอ่อคนด้านนอกรู้จัก ผมแรกผมบอกว่าอยากให้แบบ ข้อเสนอแนะที่ผมเสนอแนะให้ผู้ใหญ่บ้านอะไปลองคุยกับเอ่อคนในชุมชนดูเผื่อเผื่อแบบข้อเสนอนี้เป็นเป็นเหตุผลที่ดีในการจัดการชุมชนของเราเพื่อให้ประเพณีของเราอะสืบสานและคงอยู่ต่อไป
ได้ครับผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวจะเอานโยบายที่ทาง นายกบอกไปเสนอ ให้ชาวบ้านได้ได้รู้ นะครับ
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับ
เอ่อจากที่ผู้ใหญ่ไปประชุมกับนายกนายกได้ให้นโยบายว่าจะให้ชุมชนเขามาทำกิจกรรมกับชุมชนเราพวกเราเห็นด้วยไหมอ่ะ
ไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นที่นายที่นายกเสนอว่าที่นายที่นายกเสนอมา ทางผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นไม่เห็นด้วยกับนายกนะเพราะ นะทางหมู่บ้านของนาทับก็ส่วนหมู่บ้านของนาทับไปหมู่บ้านเราเขาที่จริงนายกเขาอาจจะไม่รู้แกนในของชุมชนเราก็ได้ว่าชุมชนเรานั้นเป็นยังไงปัญหาคืออะไรใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนอ่ะจะยึดเดิมตามที่นโยบายที่พวกเราเสนอกันไว้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ตามเดิม
ตามเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าอ่าเราจะมีการจัดกิจกรรมอ่าเกี่ยวกับการอนุรักษ์ประเพณีและสืบสานวัฒนธรรมของเรานะ ให้ทุกคนอ่ะมาร่วมมือ
ได้ค่ะ
มาร่วมมือรวมรวมกันสร้างเพื่อจะให้ เพื่อจะไม่ให้วัฒนธรรมของเราเลือนเลือนหายไปโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน
Ya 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 kagak, jaya. Ai.